โอ้ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง THESPORTOFBOY นะครับ จะถ่ายดีไหมอ่ะนิดา
ถ่ายเถอะแล้วเดี๋ยวนี้ได้ถ่ายด้วย
ไม่เป็นไรไม่อยากถ่าย
เดี๋ยวขอถ่าย
ไม่ถ่ายก็ได้พี่หนาถ่าย
ถ่ายด้วย
วันนี้ผมจะเล่นแบบพิซซ่า เอ้ย work at pizza company นะครับ เอิมมันก็มีอยู่แล้วป่ะ จะ ผมจะมาเล่นแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าแบบนี้มันดีเพราะมันดียังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวเล่นไปก่อนแล้วกัน ไม่มีคนทำงานทำอาหารเลยเหรอ งั้นทำเองก็ได้ ใครที่เพิ่งมาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ้าว แล้วผมทำไง ผมทำผิดนะไอเนี้ย แล้วจะทำไงอะ เดี๋ยวผมจะดันลูกค้าออกมานะครับ เป็นเด็กเกรียน มีคน อันนี้ก็ทำผิดเหมือนกันก็
ก็ไป
ไปดีกว่า
คุณเดชปอนบ๊อบบอยบอยทำไมคุณต้องมาทำตรงนี้ทั้งที่คุณเป็นคนครัว
ไม่รู้ครับ ผมอยากจะดันจะดันลูกค้าเข้าไปในเตาเผาครับ
เตาเผาเหรอ
ได้ได้ช่วยผมหน่อย
ผมไม่ช่วยคุณหรอก
อ้าว ทำไมอะครับ
ก็ฉันไม่อยู่
เดี๋ยวแบบต่อไปที่เราเล่นเราจะเล่นแบบพวก Escape บ้างนะครับ
อามองอัสไหมคะ
ไม่จะเอา Escape Escape เอาบางอันไม่อยากเล่นอะเอา Escape นะ
Escape ก็ได้ค่ะ Escape อะไรดี
S
ดีไหม
อืม ได้ครับ เดี๋ยวขอเล่นแบบนี้ก่อน
มาอีซี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วมา เดี๋ยวเสร็จแล้ว
เอ้ ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วผมไม่ทำงานโชว์หรอก ผมจะมาทัวร์บ้าน
ใช่ ใช้ไปเลย
ทัวร์บ้านแล้วก็แค่นั้นนั่นแหละ
เด็ก
ไปดีกว่า ไปดีกว่า เร็วๆมันจะได้แล้ว
โอเคนะ
ออกไป มากด three two one เรียบร้อย ลูกค้า ลูกค้าไม่มาแล้วครับ โอ้มีงาน
คุณอะไรเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยอ่ะกดกดรับลูกค้าหน่อยคุณอยากได้อะไร
ไม่ต้อง
จะได้ตบให้ทันทีเลย
เวอร์
โอเคนะคะแล้วก็อย่าไปต้องเรียนแบบนะคะว่าอยากได้น้ำเหรออ่ะส่งน้ำ
ไม่ต้อง มันไม่ต้องเอา
ลูกค้าถ่ายแล้วเนี่ยคุณ
ตายแล้วไงผมไม่สนลูกค้า
พูดแบบนั้นได้ยังไงเดี๋ยวลูกค้าก็ไม่มาซื้อ
ก็ไม่ต้องซื้อ
อ่ะผมจะเอาเอาเกียร์ทับเส้นนะคะนี่สิบอัน
เข้ามาในห้องคุกหน่อยครับ คุณเข้ามาในห้องคุกหน่อยครับ
ได้กระเป๋าเดินทางค่ะ เก็บของและแอนเอง
นิดามานิดามาเร็วๆเข้ามาในห้องคุกหน่อยครับเข้ามาเข้ามาในห้องคุกหน่อยครับ อาจจะตะโกนลั่นบ้างแต่มัน เนี่ยครับ
โอ้โห บอสไปฟ้องบอสดีกว่า
ห้ามเปิด
บอสครับบอส พาทัวร์บ้านตอนไหนดีอ่ะ อันนี้เป็นตอนกลางคืน ตอนกลางคืน
เอาเลยครับ
นี่นะคะเราก็จะมารีวิวบ้าน
เดี๋ยวผมจะพามาดู Easter egg นะครับ ของที่นี่นะครับ อืม ไม่รู้อะครับ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมมาด้วย
คุณไหนบ้านเรา บ้านเราหาย
มาจากทางนี้แล้วกัน
เอาว่าเราอยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะระหว่าง
แล้วก็พอคุณออกมาจากตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวคุณเดิน
คุณก็มาตรงนี้ แต่จะเห็นรอยรอยแปลกตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ อุ้ย เช้าแล้ว
ปวด
อุ้ยอะไร อ๋อบอกไฟ อ๋อได้ตังค์ด้วย
แล้วมีหก ทุกคน
ค่าเผาลูกค้า
ทุกคน
สามสองหนึ่ง แล้วก็เห็นพิซซ่าที่เผาไหม้พร้อมลูกค้าที่ไหม้ด้วยนะครับ
จะเป็นอะไรจะเป็น
คุณเป็นอะไรครับ เอ้ย ฉันเผาไหม้แล้ว นี่คุณคุณมาดูที่ Easter egg ครับ
ที่เหนือ
คุณทำอะไรนะครับ
เออดิฉันก็ไม่รู้ดิฉันถือขวดเบียร์อยู่ดีๆมันก็ไหม้
ผมอู้งานแล้ว
โอ้
Can you keep a secret?
ผมดีไซน์ดีกว่า
คุณสามารถให้ความลับนี้ไปต่อได้ไหม
ได้
ไม่เพราะผมถ่ายคลิปไปแล้ว
นี่นะ นี่นะคะเขาก็เป็นรูเกิลนะคะ นี่นะคะแล้วก็
ทุกอย่างสีขาว
ไม่ไม่ไม่ทุกอย่างสีชมพูสิ
ทุกอย่างสีขาว
โอเคแล้วก็กระโดด
รถรถหมี polar bear ดูดิ เฮ้ย รถคันนี้บังเหรอ สีขาว
นี่นะคะแล้วก็หมี
ไม่เอาสีขาวหรอก มันต้องสีนี้นะครับ เชงเชงเชงรถขี้ดิน ข้างในก็ติดขี้ดินด้วย
ยา
เบาะนั่งก็ขี้ดิน
<laughs>
ไฟก็ขี้ดิน เบาะนั่งขี้ดิน
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
สีก็ขี้ดินเสร็จแล้วครับ ติ๊ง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 ให้กี่ดาวครับ
สุน
ไอ้รถคันนี้ตกแต่งก็สวย ไม่ ไม่ให้สวยหรอก
ดีด้าต้องเอารถดีด้าไปแอบแล้ว
พี่หน่อยเป็นรถขาวอ่ะ เดี๋ยวพี่อาจจะทำเป็นรถธรรมดาให้ดู <laughs> เป็นคนขับรถดิน เป็นคนขับรถดินเป็นคนขับรถดินด้วย
แล้วว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับดีด้า
ก็ ก็ก็เปลี่ยนสีรถ เปลี่ยนสีรถ
รถคุณอยู่ บี ห้า
จริงเหรอ โอ้ขนาดไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่ค่อยไกลนะ แต่ว่า
บ้านเราอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ
ก็อยาก จริงเหรอ
จริง
ตุ้ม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 
อัปเกรดบ้านไปห้าร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะซื้อโคมไฟของท็อปกันค่ะ
อัปเกรดบ้านไปห้าร้อยแล้วใช่ไหม
ห้าร้อยบาท
จะอัพเป็นเลเวลเลเวลเลเวลไอ้นั่นเหรอครับ เลเวลสาไอ้บ้านสามชั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ได้เลยครับ ผมจะอัพไปหนึ่งพันให้ดูนะครับ เอ้ยแต่ก่อน ผมจะอัพไปหนึ่งพันให้ดูนะครับ
เออไฟนี่ไหล
เอ้ย ไปดูเดือน้ำก่อนดีกว่า เดือน้ำเท่ากับ
มีอะไรบอกด้วยนะคะคุณ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เดือน้ำไม่รู้อะครับ
เป็นไว้
แล้วไฟก็หายไปแล้ว โอเค ไฟมาแล้ว ผมจะเปิดข้างหลัง เรียบร้อย มันบอกให้ click player เหรอ ไม่รู้อะคลิกไปก่อนแล้วกัน คันนี้ก็สีดำ เปลี่ยนสีเหรอ
มีอะไรที่เดือดดำบ้างคะคุณ
ต้องไม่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 ต้องอยู่ตรงนั้นไปแหละ สีดำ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 นั่นแหละดีมาก
คุณคะมีอะไรที่ว่าเป็น
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
คุณดูให้สิ คุณก็จะเปลี่ยนสีรถ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีรถให้
ผมไปดูเองก็ได้
มาแล้ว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 
ไม่งั้นผมจะเปลี่ยนรถคุณให้เป็นสีขี้ม้านะ คุณไม่ดูอ่ะ
สวัสดีครับ
ใจเฉียว
สวัสดีครับ จะให้ช่วยอะไรครับ ผมก็ bye bye ผมไปดูเองดีกว่า
อืม มีเตียงนอน
อันนี้คือเตียงนอนเหรอครับ อันนี้คือ
อันนี้ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่
อันนี้คือ cow table
อันนี้อะไรอ่ะ
โต๊ะอะไร อันนี้คืออะไร cow bed
ไมโครเวฟ อันนี้ไมโครเวฟ
ไม่ผมไม่ต้องการนะครับ
อันนี้ลูกโป่ง อันนี้ทีวี
อันนี้
ทีวีเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยไมโครเวฟ
เฮ้ยดีจะชอบอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะไม่นะ
ดีได้ถูกใจสิ่งนี้ ทีวี
ไม่
ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย หรือว่าจะทำเป็นทีวีสี่จอดี ทีวีสี่จอไหม
ทีวีสีด้าน ต้องเข้าไปดูข้างใน
นี่ก็ถามยังเลย ไม่เอา
อยากได้อ่ะ
ไทโปเบสพี่อยากซื้อได้นะ แต่ไม่เอาอ่ะ พี่อยากไม่ต้องการนะครับ เพราะผมมีเตียงนอนที่หรูหราอลังการสุดแล้วครับ ดูนะ
ของล่ะ
เตียงนอนที่แพงที่สุด โอ้ย
แพงตรงไหนเขากัน
สองพันห้าร้อยหกสิบแพงไหมล่ะ
วี ไอ พี แพงกว่า
อะไร
อยากได้นะใช่ไหม
ว่าไงเนาะ ผมไม่ซื้ออะไรหรอก
แป๊บนึงพี่ไหนอย่าเพิ่งออกมานะ
เดิร์ดดอม มีโลโก้จะดีเลย ดำเท่ากับเด๋อ ดำเท่ากับเด๋อเด๋อเด๋อ คุณทำอะไรกับรถของผมนะครับ ผมก็เปลี่ยนสีรอไว้แล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนสีรอไว้คุณแล้วนะครับ เออเบาะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยสีเบาะยังไม่ได้เปลี่ยน โอ้ยมันมันยังไม่เปลี่ยนทุกอย่างเลยอ๋อ โย นี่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 ตรงนี้สีดำตรงนี้สีดำนั่นแหละแล้วก็ต้องค่อยเปลี่ยนเป็นสีขาวผมเก่ง ไปแล้วจ้าปิดดีกว่า
ต้องเอารถไปแอบ
แล้วไอ้นี่มาจากไหนอ่ะ ไปดีกว่า
ต้องเอารถไปแอบ
ใครมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีรถเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยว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 เปลี่ยนสีหลังรถให้ เปลี่ยนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคุณเงียบๆหน่อยเดี๋ยวผู้ผู้ชมตกใจเข้าใจไหม เดี๋ยวขาวไปขาวไป โอเคเดี๋ยวผมเปิดทีวีก่อนนะ ทีวี
ทีวีบ้านกันสุด
A day in China
ผมไม่อยากได้สิ่งนี้
อุ้ย มันผมแล้วผมซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ได้ซื้อเลย
ก็สมน้ำหน้า
เอิ่ม สงสัยมันน่าจะ
ผมไปละ เรามีหน้าสามหน้า
ซื้อของซื้อของใช่ซื้อของ
หน้า
decoration
ผมชอบ เราจะเอาของพวกนี้ไว้ไหนดี
เชิ้ตโพเดียมไม่ ผมไม่เอาไอ้นั่นแน่ คอยเชส เอามาทำไมคอยเชสมีตั้งเยอะแล้วเอ้ยเราเล่นเราเล่น
เออ ไม่มีหนึ่งอัน
มีแค่อันเดียวเออสองร้อยห้าสิบ
คอยมี
ก็ถูกแล้วถูก เฮ้ยเฮ้ยสิ่งนี้สิ่งนี้เจ๋งจิวอันนี้เจ็ดร้อย ไม่น่าซื้อมาเจ็ดร้อยปรินเตอร์หกร้อยห้าหกร้อยเก้าร้อยหกสิบ เอ้ย modern art หกร้อยสิบ ถามจริงซื้อมาแล้วจะตกแต่งตรงไหนตรงนี้หรอ
ไหน
มันยัง
เป็นทีวีเดอะเวิลด์
อันนี้คือ small pan ไม่อยากไม่อยากซื้ออะไรเลย
เดี๋ยวนะคะทุกคน คือเออปัญหาคือเราเนี่ย
อะไรครับ
ต้องลงไปกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ต้องสนใจเสียงมันนะคะ นี่นะคะก็คือ
ลอง
ไม่รู้เราจะซื้ออะไรเนาะปัญหาของเราอะคือบ้านเราโล่งมาก อุ๊ย กิน
เออออก
บ๊ายบาย แล้วไปหยุดแล้วนะคะ
ผมว่าผมพาทัวร์แค่นี้ก็พอ นี่เลยขนมปัง อันนี้ทำใช้ไว้ทำอะไรไม่รู้ ป๊อปคอร์น
เบาๆสิ
ใส่ไหม หรือว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ เอานี้ไหม กินทีเดียวหมดเลย ส่วนอันนี้ นี่ นขนมปัง infinity อันนี้ก็ infinity เหมือนกันครับ
อะไร คะ
อืม ขึ้นบนก่อนดีกว่า ข้างบนผมก็จะมี MacBook ครับ ซื้อมาแพงอยู่ ข้างบนก็จะเป็นนี่ อืม เอ่อ ตรงนี้มีสปอตไลท์นิดนึงเพื่อให้ตรงนี้สว่างขึ้น อืม ไม่รู้จะนำเสนออะไรต่อนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า แล้วเจ้านี่มันจะมาจอดขวางทำไม ไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง ช่อง THESPORTOFBOY ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปคลิปใหม่ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยว